สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้มาในคาบเกษตรกร ชาวสวนยางครับ มื้อนี้มีหม่องใดกรีดแหน่ครับ ทักทายกันได้เด้อครับ ใต้คอมเมนต์เลยครับ นี่เฮาก็มากรีดยางครับ เริ่มตั้งแต่ตี 2 ครับ มื้อนี้ ยางนี่ก็เริ่มกรีดตั้งแต่ปี 2543 ครับ นี่ก็ โอ้ 20 ปีแล้วครับ 20 กว่าปีแล้ว นี่ก็ 2567 วันที่ 3 สิงหา มากรีด นี่ครับ การกรีดยางก็ยุ่งอยู่เด้อครับ ทั้งยุง ทั้งแมงไม้ครับ โอ้ย เต็มหน้าอยู่ เราก็ต้องได้ทาแนวกันครับ กย. 15 ทากันยุงนะครับ นี่ก็บ่หลายไร่ดอกครับ 10 ไร่ กรีดก็ได้หลายกิโลอยู่เด้อครับ กรีดยาง บ่แม่นอันน้ำยางเด้อครับ ยางนี่หลายกิโลครับ เอาก็กรีดนี่ครับ ต้องกรีดแบบเหมือนกับว่าเป็นเกล็ดนะครับ ขึ้นมา น้ำยางไหลออกดีครับ นี่ก็ฝนตกรินครับ นี่ก็เป็นมีดที่สองครับ ของรอบเก็บไปแล้ว มีดที่สอง นี่ครับ กรีดไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ แจ้งบ่ฮู้เมื่อครับ กรีดยาง นี่ก็ต่ำ ต่ำก็ได้นั่งกรีด ปวดแข้งปวดขาอยู่ครับ จักหน่อย เฮ็ดจั่งใดครับ ความจนมันน่ากลัวครับ เราก็ต้องดิ้นรนครับ นะครับ ตัวนี้ก็ต่ำ ต่ำครับ ตัวนี้ ผู้ใดมีฝีมือแน่ก็คราวเดียวก็แล้วครับ อันนี้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปยังสิมาเฮ็ดแต่งเดือยหรือว่าลับมีดครับ การลับมีดเป็นจั่งใด ของพี่น้องเป็นจั่งใด ของผมนี่บางมื้อก็ลับเข้ามีดครับ บางมื้อก็บ่เข้า จักเป็นแนวใดครับ ผู้ใดมีดีๆก็แนะนำใต้คอมเมนต์เลยครับ นี่ก็ได้ความน้ำครับ ว่าฝนตก แต่ว่าฝนปีนี้แปลก บ่แห้งครับ แต่ว่าตกดุ มาเทื่อละปอกแป๊ก ตกดุอยู่ครับ แต่ว่าบ่แห้ง นี่ครับ ก็ยังบ่ซุ่มอยู่ ยางก็ยังบ่ทันได้ออกกะด้อครับ ยางปีนี้ หรือว่าเป็นนำต้นของผมบ่ ต้นของผมมันหนา เบิ่งแต่หน้านี่ครับ กินแก่น เบิ่งแต่ตัวเทิงครับ กินแก่น แต่ว่านี่ก็มันถือว่าหลายปีครับ 20 ปี ว่าสิพักแล้วจัก 2 ปีแล้วมากรีดใหม่ครับ ถ้าปลูกใหม่นี่ โอ้ 7 ปีพู้นครับ คือสิบ่ไหว เฮาก็สิพักใส่ปุ๋ย เบิ่งครับว่ามันสิได้บ่ตามที่เบิ่งใน YouTube คือกัน ว่าพักเขาว่าให้พักใส่ปุ๋ยก็กรีดได้คือเก่าครับ ต้นยางมันมีหน้าที่ผลิตน้ำยางครับ ว่าซั่นครับ เฮาก็ลองเบิ่งว่าสิได้บ่ นี่ครับ ปกตินี่ 10 ไร่นี่ ออกสุดในนี่ครับ 14 กระสอบ ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่ 4 สอบ เหลืออยู่ 4 กระสอบครับ ลดลงครึ่งต่อครึ่งแล้วครับ ถือว่ามากรีดนี่หลุบเด้ครับ แต่ว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ครับ เฮ็ดจั่งใด คนมีค่าเนาะ ค่ารถ ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าแนวกินอีก สตาร์ทรถนี่แม่นเสียเงินเลยเด้อครับ ออกจากบ้านมานี่ เสียเงินเลย นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่แล้ว นี่ครับ มาเบิ่งการกรีด นี่จับก็ต้อง ที่จริงนี่จับบ่แม่นครับแบบนี้ มันต้องเอาอันแบบโค้งปั๊บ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  มันก็สิมาปั๊บลงโต มันหยดลงนี่ครับ แต่บางมื้อนี่บ่ลงลิ้นมันนี่ เสียดายแฮงครับ ฟ้าวหลาย อันนี้ยังลงอยู่ครับ ปั๊บปั๊บ นี่ครับ ต่อไปเลยครับ ต้นต่อไป หน้าตายครับต้นนี้ ต้นนี้ครับ ตำแล้วครับอันนี้ ใช้เวลาโดนอยู่ครับ แต่ว่าดีกว่าบ่มีแนวขายครับ ครับเจาะลงก่อนแล้วก็แจ๊ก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 ครับ นี่ก็ต้องเอาแบบว่ามาเฮ็ด ดูครับ จำเอาครับบัดทีนี้ มือเฮากรีดเฮาสิรู้เองครับว่าสิเป็นแนวใด กรีดยาง นี่ก็เป็นพันธุ์ยาง600ครับ มีเพื่อนๆปลูกพันธุ์ใดนะครับ อันนี้10ไร่นี่600ครับ แล้วก็มียาง น้อยอีก5ไร่ครับ แต่ว่าก็มียอดดำอยู่เด้ครับอยู่นี่ มียอดดำปนมา10ต้น บ่ออกเด้อพี่น้อง พันธุ์ ยอดดำนะครับ600ยอดดำนะบ่คือครับ บ้านเฮาปลูก แต่ว่ามันก็มีข้อดีเด้ครับต้นใหญ่เร็วครับแต่ว่าบ่มีน้ำยางครับ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เด้อครับ ว่า ถ้าเพื่อนๆปลูกพันธุ์ยอดดำนี่มันออกบ่ อย่างนี่หรือว่าต้องเฮ็ดจั่งใดให้มันออกของผมนี่บ่ออกครับ ปลูก10ต้นครับ มาแซมยางน้อย บ่ออกเลยนี่ครับดีที่สุดแล้วครับ600ธรรมดานี่ครับ กรีด3มื้อก็ออกทั้ง3มื้อคือเก่าครับ มื้อนี้ฝนตกเลยเด้อพี่น้อง ตายแล้วว่าที่นี่ ฝนมาแล้วครับ ฝน สิทันบ่ล่ะครับพี่น้อง ฝน โอ้บ่ได้ เบิ่งสภาพอากาศ ของแม่นยางมันคือย่อยเร็วแท้ ปับปับปับโลด เข้า นี่ครับ มามันบางบ่บางเพิ่นว่า ยังบ่ได้อีหลีให้ความหนาเหรียญ10ครับ ถ้าผู้ใดกรีด ความหนาเท่ากับเหรียญบาทนี่สุดยอดครับเพิ่นว่าให้เพิ่นกรีดก่อน นี่ครับหน้าก็ตายเกือบเบิดแล้วครับ มีวิธีจั่งใดบุเฮ็ดให้เซา หน้าตาย นะครับไปต่อกันเลยครับต้นต่อไป หน้ากระมุน หน้ายาง ตี 2 ก็นี่ก็ใช้เวลา ถ้าผู้เดียวนี่ 5 ชั่วโมงเลยครับ ผมบ่ได้กรีดเร็ว บ่ ดนๆ ยังมากรีด อาทิตย์ละมื้อสองมื้อครับ ไกลนั่นก็ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกรีดไปครับ เพราะว่าวันจันทร์ฮอดศุกร์นี่ต้องไปทำงานครับ ลูกจ้างเพิ่น แล้วก็ต้องลูกจ้างเพิ่นหยุดเสาร์อาทิตย์ หยุดเสาร์อาทิตย์ก็มากรีดยางครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ก็ได้การอยู่เด้ครับตัวนี้ มีดก็เพิ่งซื้อใหม่ครับ ของอิหยังบุ เพิ่งใช้ได้จักเทื่อบุ โอ้ ตายแล้วฝนตกบัดทีนี้ พี่น้อง คือสิอันนั้นทัน ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้ว ฝนย้อยมาแล้ว ย้อยปกๆ มาแล้ว ย้อยมาแล้ว สิทันบ่ การกรีดแล้วแต่อันนั้นครับ หน้ามันบางคนก็ดึง ของผมบางเทื่อผมก็บ่ดึงออกเด้ครับ ตัวหน้ามันนี่ เส้นยางนี่ครับ ถ้าหนาแน่ก็ดึง ห่าเทื่อก็ถิ่มไปเลย ห่าเทื่อก็ใส่ในกระโปะนี่ครับ ถิ่มไปเลยครับ ห่าเทื่อ ห่าเทื่อก็เก็บใส่อยู่ครับ แต่ว่าบ่เอาเด้อครับ ขี้ไม้นี่ เพิ่นเอาแต่ยางพาราครับ เพิ่นว่ายางเส้น ก็ขายได้ครับว่าซั่น ยางเส้น บางคนเขาก็บ่ใส่เส้นนั่นนะครับ โอ้ ฟ้าวมาแล้วครับ ฝนตก ฟ้าวมาใส่น้ำกรดครับ นี่ก็ของเฮาใส่ตราพญานาคครับ น้ำกรด ผสมอัตราส่วนน้ำเท่าใดบุ ครึ่งๆ บ่ ผมก็จำบ่ได้ หรือว่ายามฝนนี่ใส่อันนั้นบ่ได้ครับ เพราะว่าต้อง ห่าเทื่อก็ฟ้าว นี่ครับ ฝนตกแล้ว เฮาก็ต้องฟ้าวไปหยอด ให้มันทันครับ ทัน ฝนก็มาแบบ โอ้ย ปอกแปกปอกแปก เอาครับ ไปหยอดน้ำกรดครับ หยอดก็ใส่ PVC แล้วก็เป็นขวดแก้วครับ โอ้ บ่ออกอีหลีครับพี่น้อง มื้อนี้ ของพี่น้องออกดีบ่ครับยาง นี่บ่ออกครับ บ่ออก ถ้ามันออกนี่ 3 มีดนี่เต็มโปครับ อันนี้ 2 มีดยังบ่เคิ่งอยู่ครับนี่ ยังบ่ทันเคิ่งอยู่ อากาศแปรผันแล้ว เปลี่ยนแปลง พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อครับ เบิ่งเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ หรือว่ามีอิหยังกะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ ฟ้าวไปหยอดน้ำกรดก่อนครับพี่น้อง มันสิฝนตกแล้ว เอาครับ ฟ้าวแล้วครับ พบพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ